อ่าวันนี้ทำไมมันกล้องมันไม่ค่อยสวยวะ ความจริงแม่เป็นคนที่สวยมากเลยนะทุกคนนะ <laughs> ก็สวัสดีวัน แห่งความ สำเร็จก็แล้วกัน นะคะ ก็ วันนี้เป็นวันหวยออกวันที่ สิบหก พฤษภาคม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  อ่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของแม่หญิงนะคะ ก็อย่าลืมซื้อ หนึ่งเจ็ด <laughs> หนึ่งเจ็ด เออลองดู เผื่อจะมีโชคมีลาภ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคะ คุณแม่เนี่ยฝันนะคะฝันฝันว่าน้ำท่วมบ้านค่ะ น้ำท่วมบ้าน แต่ไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้หรือบ้านที่อยู่กับป๊าป๊าแต่ก่อนและหรือบ้านที่มุกดาหาร เดี๋ยวจะเล่าเป็นฉากๆให้ฟังนะคะ ถ้าบ้านที่มุกดาหารน่ะมันเป็นเลขสามหนึ่งสี่บ้านที่มุกดาหารเป็นเลขสามหนึ่งสี่แต่ถ้าเป็นบ้านที่ตรงนี้ที่แม่อยู่มันเป็นเลขหกหกสองศูนย์หก อ่าไปจับคู่เอาเองหกหกสองศูนย์หกและถ้าเป็นบ้านป๊าป๊าสี่ห้าเจ็ดเก้า อ่า ไปไปจับเอาแต่แม่ฝันเห็นน้ำท่วมบ้าน แต่แม่ก็เชื่อว่ามีเจ็ดมีสามงวดนี้นะ อืมลองเบิงลองเบิง เออมีเจ็ดมีสามมีสี่นี่ละเอาแถวนี้ละ <laughs> แต่แม่มั่นใจเจ็ดอืม แม่มั่นใจเจ็ดแต่ว่า พอแม่ฝันว่าน้ำท่วมบ้านใช่ไหมคะ วันนี้ฝนตกค่ะน้ำท่วมครัวค่ะ <laughs> เหมือนแม่จะฝันแม่น เออฝนตกครั้งแรก สำหรับปีนี้ ใช่ไหมวะ เออที่หนักที่สุด เออคือวันนี้ฝนตกหนัก แม่ก็เลย อ่าใครจะวิ่งเจ็ดก็วิ่งไปนะคะ คือแม่จัดไปแล้วเจ็ด <laughs> อันนี้เพื่อให้เพื่อเป็นแนวทาง ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะคะ แล้วก็ ส่วนแม่จะสรุปให้วันนั้นที่เราถอดไพ่ปกติเราจะถอดเมื่อคืน แต่เมื่อคืนเป็นวันพระ แม่ก็เลยถอดตั้งแต่วัน วันก่อนนู้น ถอดไพ่สองตัวมันเป็นหกกับสาม อ่า แม่ก็เลยแบบแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่นะลูกหกกับสามอืม ก็ถ้าหกกับสามมันเป็นเลขอ่า มันไปตรงกับเลขทะเบียนรถน้องด้วยพ่อของน้องอ่ะ หกสามหนึ่งสี่อะไรนี่แหละอ่าทะเบียนรถลูกอิงน่ะก็มันก็คือคืออยู่ได้ล่ะ <laughs> เออแต่แม่ไม่ได้เล่นหนึ่งสี่งวดนี้ไม่ได้เล่น ใครจะเอาเลขไหนก็เอา นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเลขเบิ้ลน่ะ เลขเบิ้ลก็เก้าเก้าหกหกก็ลองดู แต่อย่าลืมสองหกนะคะ เพราะแม่ทำบุญบ้าน วันวันที่ยี่สิบหกพฤษภา หรือเดือนห้า ก็อย่าลืมลองดูลองดู แม่ซื้อ ไว้หมดแล้วกูดักทุกหน้างวดนี้คาดว่าอ่าซื้อไปเยอะอยู่ <laughs> ซื้อเยอะ แม่แม่ซื้อสองหกแล้วก็วิ่งเจ็ดแม่วิ่งเจ็ด เพราะแม่ฝันเห็นน้ำ แล้วก็น้ำน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมบ้าน ปอเมนอกแม่นี่แหละแต่วันนี้พอตื่นมา ฝนตกหนักน้ำท่วมครัวจ้ะ <laughs> เหมือนฝันจะเป็นจริงยังไงก็ไม่รู้นะคะก็วันนี้แม่ก็ขออวยพรให้ลูกทุกคนมีโชคมีลาภเลยลูกเด้อวันนี้ก็โอนไปที่วัดพระบาทน้ำพุแล้วสองร้อยนะคะแต่สำหรับคนที่อยู่ในไลน์กลุ่มเขาจะรู้ว่าแม่ทำบุญทุกวันเออส่วนใน ยูทูบ แม่ไม่ได้โพสต์ให้ดูนะคะก็ อันนี้แล้วแต่วาสนานะลูกนะอืมแล้วแต่วาสนา วาสนา ของใครของมันจงตั้งใจเป็นสามีที่ดี แล้วก็ลูกกบ ลูกกบทำงานหนักแต่เช้าวันนี้ มันไปเช็ดครัว <laughs> คือไอ้น้ำที่รางน้ำอ่ะมันรั่วในครัวน่ะ อืม ตอนแรกแม่กังวลว่าตรงที่ให้เขาปิดแผ่นทึบไว้เพราะมันร้อนไงตอนแรกปิดปิดแผ่นใสแผ่นใสแพงนะแผ่นใสนั่นน่ะว่าให้ครัวสว่างแต่กลายเป็นว่ามันทำให้มืดให้ร้อนลูกมันร้อนเป็นประสบการณ์เลยนะลูกถ้าใครคิดจะติดแผ่นใสเพื่อให้ในครัวมันสว่างอย่าทำเด็ดขาดมันร้อนค่ะ ยกเว้นคุณเอาครัวติดแอร์ได้แต่บ้านแม่ไม่ได้ติดแอร์ในครัวแต่อนาคตไม่แน่ <laughs> ถ้าทุกมื้อนี้แม่มีโชคมีลาภก่อนใหญ่เลยแม่กูสิติดแอร์หอดในครัวพุ่นนะเออถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งติดแอร์ในห้องน้ำติดแอร์ติดทุกจุดเลย ถูกรางวัลที่หนึ่งนะอืมอีหลี <laughs> เออนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ละแล้วก็ แล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาไผมั่นนะลูกเด้อคิดดีทำดีแม่ก็เชื่อว่าสวรรค์ไม่เคยทอดทิ้งคนดีถ้าที่ผ่านมาเราทำดีมาตลอดลูกก็เตรียมรับผลไม้แห่งบุญแต่ถ้าคุณทำความชั่วความเลวมาตลอดก็เตรียมรับผลไม้แห่งกรรมเพราะว่ากรรมมันคือกรรมมันก็คือสิ่งที่เกิดจากการกระทำของเราทั้งหมดแม่หญิงก็ยอมรับ ถ้ามันที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรที่ทำให้แม่หญิงต้องเสียเจ็บช้ำน้ำใจ นั่นมันก็คงจะเกิดจากกรรม เราต้องยอมรับจุดนี้แม่หญิงสร้างเวรสร้างกรรมไปด่าคนโน้นคนนี้ แต่แม่หญิงไม่ได้ด่าเพื่อตัวเอง แต่ไปด่าเพื่อคนอื่นเขา แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ให้เราด่าให้หรอกแต่เราเสือกด่ามันจึงเป็นกรรมโดยสมบูรณ์อ่าอันนี้ยอมรับยอมรับนะลูกนะเราอย่าไปโทษฟ้าโทษดินเราอย่าไปโทษใครอ่าเพราะเราสร้างกรรมขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องรับกรรมนะลูก อีหลี <laughs> แม่ บางคนบอกโอ๊ยทำไมแม่หญิงต้องร้องห่มร้องไห้ คนเรามันก็มีหัวจิตหัวใจนะลูก เราคือมนุษย์ อืม เรามีความรู้สึก เรามีความละโมบโลภมาก แม่ไม่ว่าใครหรอก ความโลภความอะไรเนี่ยตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์เราก็ยังมีความโลภกันทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราจะโลภมากโลภน้อย แต่แม่ไม่ชอบอุ๋งอิง เพราะเขาอะนิ่งเหลือเกิน ได้เงินแสนก็เฉยๆ วันนั้นแม่ถูกหวยเป็นหลักหมื่นกูกรี๊ดเกือบตาย แต่ลูกอิงเนี่ยมีคนเอินให้แสนหนึ่งขอบคุณจ้าปะนะโอ้โหโอ้ยมันเข้มแข็งมันหนักแน่นมันนิ่งนิ่งจริง ๆ เลยลูกหญิงเนี่ยมันนิ่งจริง ๆ เลย เหมือนเขาเคยรวยมาแล้วเงินแค่นี้เหมือนเขาอะเขาเคยได้มากกว่านี้นะแม่รู้สึกว่านะเออในในมองในความนิ่งของอุ๋งอิงเนี่ยทำไมเขาจึงนิ่ง แสดงว่าจิตจิตอีกจิตหนึ่งเขาอะเขาเคยรวยมาแล้ว อืม คือเขาเคยมีมากกว่านี้ศูนย์สองหนึ่งห้าเออเขาเคยรวยมาแล้วเขาเลยไม่ได้สนใจว่า เขาได้เท่านี้คือเขาเฉยๆ แม่เชื่อว่าระดับจิตของอุ๋งอิงคือนิ่งมาก และเขาเป็นคนที่มีจิตใจสูงส่ง เขาไม่โกรธไม่เกลียดใคร แต่เขาเสียใจเขามีนะ ถ้าเขาจะเสียใจเขาก็เสียใจที่ทำไมคนต้องมาว่าเขาเออมาบูลลี่เขาโน่นนี่นั่นนั่นแหละเขาเสียใจ แต่ว่าเขาอิจฉาใครไหมเขาไม่ได้อิจฉาอุ๋งอิงเนี่ยมันไม่อิจฉาใครหรอกลูก เออ มันมีแต่อยากให้อยากช่วย ใครจะไปคิดอ่ะลาบอกคิดอีหยังหลายอย่าลาต้องการให้พ่อพ่อแม่แม่อยู่ที่อยู่ในวงมีรายได้กันทุกคน โอ้โห มีจริง ๆ และทุกคนในวงก็มีรายได้ อันนี้ต้องยอมรับ ทุกคนประสบความสำเร็จออกรถป้ายแดงพ่อการใช้ก็ซื้อรถล้านกว่า เออ เพราะอะไร เพราะกระแสอุ๋งอิงทั้งนั้น อันนี้แบบว่าปฏิเสธไม่ได้ ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้ได้ แม่หญิงก็ได้ เอฟ ซี ติดตามเยอะ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แต่ว่านั่นแหละรายได้มันก็เหมือนที่ทุกคนรู้เนาะ มันต้องมานับหนึ่งใหม่แม่ก็พลาดเองที่ไปเอาคลิปเข้ามาลง อันนี้เป็นความผิดพลาดที่ที่ชัดเจน แม่แม่คิดว่าคิดว่าเขาจะเมตตาแม่ แต่มันไม่มีคำว่าเมตตา จับกับคำว่าผลประโยชน์ ผลประโยชน์กับความเมตตา มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เออ ถ้าเมตตาจะไม่นึกถึงผลประโยชน์ แต่พ่อถ้านึกถึงประโยชน์จะไร้ความปราณีทันที ลูกจำไว้ อย่าไปคิดว่าเราดีกับเขาแล้วเขาจะดีกับเรา เป็นไปไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเราดีกับเขาก็พอ อย่าไปหวังให้เขาดีกับเรา มันคนเดี๋ยวนี้มันคบกันด้วยผลประโยชน์ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ หรือถ้าเราไม่เห็นด้วยกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าถ้าคุยกับเขาแล้วต้องไปในทิศทางเดียวกัน คุยกันต่อได้ แต่ถ้าคุยแล้วไม่เห็นด้วยแบบนี้ค่ะ อย่าไปขัดเขาแบบนี้ ทุกอย่างราบรื่นราบรื่น <laughs> นะลูกนะ อืม จงจำไว้ ผลประโยชน์กับความเมตตา ไปด้วยกันไม่ได้ ถ้าเมตตาต้องไม่มีผลประโยชน์ ถ้ามีผลประโยชน์ไร้ความปราณี เออ คำคม คำคม คำคมสำหรับอันนี้ ถ้ามีผลประโยชน์ไร้ความปราณี ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ สอบถามบ้านหน่อยค่ะ
จ้า